สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มิมอยู่ที่ซุนชอนแล้วนะคะ คือว่า อุ๊ยวันนี้มีเรื่องเล่า เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ก็คือตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของตรุษจีนใช่ไหมที่ประเทศไทย ที่นี่มันก็จะมีตรุษเหมือนกัน แต่น่าจะเรียกว่าตรุษเกาหลีนะ เออ ก็คล้ายๆกันวันเดียวกันนั่นแหละค่ะ วันเดียวกันกับตรุษจีนเลย เราจะเรียกว่าซอนนาลนะคะ ทีนี้ตอนนี้มิมก็อยู่ที่ซุนชอนอยู่บนดาดฟ้าของบ้านค่ะ นี่ปีนขึ้นมาบนดาดฟ้าเลยนะคะ ก็จะแบบอารมณ์เป็นลานโล่งๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาไปปิ้งบาร์บีคิวกิน ทีนี้ อยากให้ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังมันก็จะแบบโอ้โห ถูกหลักฮวงจุ้ยมากเลย มี มีภูเขานะคะล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ย ก็สวยดี เป็น ทัศนียภาพที่งดงาม หาไม่ได้ในกรุงเทพและหาไม่ได้ใน Seoul นะคะ โอเค สิ่งที่อยากจะมาเล่า อ่ะ บอกก่อนว่าวันนี้ เอฟเฟกต์เพลงอาจจะไม่มีนะคะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าถ้ารอเอฟเฟกต์รอเพลงเนี่ยอาจจะลืมแล้วลืมอัปโหลดก่อนนะเนาะ อ่ะ โอเค สิ่งที่จะมาเล่าก็คือ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นวันหยุดตรุษจีน หรือที่เราเรียกว่าตรุษเกาหลีในประเทศเกาหลีนะคะ อ่ะ ให้เกียรติเขาหน่อย นั่นแหละ คือ เราออกจาก เราออกจาก Seoul ก็คือจากที่บ้านนะคะ เมื่อวาน ซึ่งบ้านเรามันก็จะอยู่ที่ดงพัน ก็จะอยู่ใกล้ๆ Seoul นั่นแหละ เอิ่ม ออกมาตอนบ่ายสองนิดๆ ให้ทายค่ะ ว่ามาถึงซุนชอนกี่โมง ซุนชอนเนี่ย ถ้าจะว่าแล้วก็อยู่ห่างจาก Seoul ประมาณ สองร้อย สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรอะค่ะ ก็ ประมาณระยะทางประมาณจากกรุงเทพไปหัวหินอะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบไม่ได้ ไม่ได้ไกลเวอร์อะนะ ทีเนี้ยโห คือแบบ ออกจากบ้านบ่ายสองครึ่ง ถึงที่นี่ตอนสองทุ่มครึ่ง จะบอกว่าจากระยะทางจาก Seoul ไปแทจอนนะรถติดมากมากแบบมากขนาดไหน เออ คือเราก็เมากับเพื่อนไปว่าแบบ นาทีละคืบอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันก็กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ แต่เราจะเห็นเลยว่า รถมันแบบเป็นแพค่ะ เป็นแพ แล้วก็นั่งอย่างเงี้ย นั่ง นั่งเหนื่อยๆ เออ คือไม่ คือคนขับน่าจะเหนื่อยกว่า แต่ แต่เราก็แบบ มันก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะ เวลาอยู่ในรถ ก็อันเนี้ยค่ะ เป็นชีวิตในกรุงเทพที่เราเคยเจอ แต่เราก็ยังไม่ชินสักทีเนาะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่อยากจะมาเล่าก็คือ คือเหมือนกับว่า เอ่อ มันก็จะมีบางระยะทางใช่ไหมคะ ที่ รถเยอะ แล้วบางทีก็รถน้อย พอรถน้อยเราก็จะวิ่งเร็ว ทีนี้มันก็ทำให้เราพบอย่าง พบอะไรอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของไฟกระพริบค่ะ ไฟกระพริบ เออ ปกติเวลาเราอยู่ที่ไทยใช่ไหม ในกรุงเทพ เรา เราคิดส่วนตัวนะ เราคิดว่าไฟกระพริบในแต่ละที่อ่ะ มัน มันเป็นสัญลักษณ์ ที่แสดงอะไรที่มันแตกต่างกันนะคะ อย่างอ่ะสมมตินะ เราอยู่ในกรุงเทพเราใช้ไฟกระพริบตอนไหน เรา ก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือผิดนะคะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่ามันเหมือน คนเพื่อนข้างบ้านก็ทำทุกคนทำเราก็ทำตามเขาอะนะ อย่างในกรุงเทพเนี่ย เราจะเปิดไฟกระพริบหรือว่าไฟฉุกเฉินของรถน่ะนะคะ ตอนที่หนึ่ง จอด <laughs> คือจอดอยู่กลางถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ให้แม่หรือให้ใครสักคนไป รีบลงไปซื้อน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเปิดไฟกระพริบเอาไว้ สองก็คือตอนถอยหลัง เออ ก็คือเหมือนแบบเราก็ทำเป็นสัญญาณให้คนอื่นอ่ะเขารู้อะว่า เฮ้ย เราจอดนะ ไม่ต้องมาไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมารอฉันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็คือ การเปิดไฟกระพริบในแบบกรุงเทพอะที่เราใช้เป็นปกติ อืม ก็หลักๆอย่างที่บอกจอดกับถอยหลัง แต่มันมีหนหนึ่งตอนนั้นเราไปเที่ยวเชียงเชียงราย เออ ไปเที่ยวเชียงราย เราขึ้นดอยแม่สลอง แล้วมันก็จะมีบางช่วงที่มันแบบ ลาดชันมากๆอะค่ะ แล้วรถอะมันก็เหมือนแบบมันเร่งไม่ขึ้นใช่ไหม เราก็เปิดไฟกระพริบตึดึง ซึ่งอยู่ๆก็มีรถจากที่ไหนก็ไม่รู้ คือตอนนั้นบอกเลยว่ามันไม่มีรถอะค่ะ มันแบบทั้งถนนเป็นของเราอะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเร่งเร่งเครื่องไม่ขึ้นทำไงดี ก็กะว่าจะจอดข้างทางก็คือจอดชิดซ้าย แล้วก็เช็คว่าแบบเอ๊ะมันต้องใช้เกียร์สูงเกียร์ต่ำเกียร์อะไรก็ว่าไป ซึ่งในรถมันก็มีอยู่แค่สองเกียร์ <laughs> ก็คือเกียร์ปกติกับเกียร์ low ใช่ไหม ปรากฏว่า ระหว่างที่เปิดไฟกระพริบแล้ว search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่งเนี่ยนะ ก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้านหลังใช่ไหม อันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นที่เชียงรายค่ะ รถกระบะคันนั้นก็เหมือนแบบมาจอดท้ายหลัง ข้างหลังรถเราอะท้ายรถเลยอะ เราก็แบบงง อืม แต่ตอนนั้นก็แบบอ่ะเขาบอกว่าให้ใช้เกียร์ต่ำมันก็อาจจะมีเสียงเครื่องยนต์ที่แบบรุนแรงขึ้นนิดนึง เราค่อยๆขับกระดึบกระดึบไป ปรากฏว่าพอเราขับกระดึบกระดึบอะ รถกระบะคันนั้นเขาก็เหมือนแบบเขาก็ขับตามเรานะ ขับตามเรา แล้วสักพักเหมือน เหมือนเขารู้ว่าเออรถเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็แซงไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าอ๋องั้นแสดงว่าตามแถบเขาอะไรเงี้ยเชียงราย ไฟกระพริบก็อาจจะเป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งก็คือประมาณว่าโอเค ฉัน รถฉันมีปัญหานะ <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาช่วยฉันด้วยอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจอย่างนี้นะคะ เอ่อปรากฏว่าเมื่อวานทำให้เราเข้าใจความหมายของไฟกระพริบที่ประเทศเกาหลีค่ะ อย่างบนถนนไฮเวย์ก็คือเป็นพวกทางด่วนอะไรเงี้ยที่รถมันจะวิ่งเร็วๆทีนี้พอวิ่งเร็วแล้วบางทีมันต้องจอดกระทันหันใช่ไหมคะ เฮ้ยเราสังเกตนะว่ารถทุกคันเปิดไฟกระพริบหมดเลย คือตอนที่กำลังจะชะลอค่ะ แล้วเราก็ถามสอปเราก็แบบเออลอง discuss กันเรื่องนี้เขาก็บอกว่าโอเค ที่เกาหลีนะ ปกติแล้วอ่ะรถขับรถเร็วอยู่แล้วเพราะ ทุกคันนะคะขับรถเร็วเพราะที่นี่สังคมมันแบบปริปริคือแบบโอ้ยทุกอย่างต้องเร็วทุกคนก็ขับรถพรูด ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าจะจอดกระทันหันน่ะ มันก็จะแบบ เหมือนกับเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยอีกคนข้างหลังอะรถคันหลังอะจะรู้ไหมว่าเรากำลังชะลอนะเออเพราะบางทีมันก็สังเกตยากใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยต้องเปิดไฟกระพริบเอาไว้เพื่อเป็นสัญญาณให้รถคันหลังรู้ว่าตอนนี้นะเราชะลอนะจ๊ะ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นไหมคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียแจ่มอะเราไม่รู้นะว่าที่กรุงเทพหรือว่าที่ไทยในภูมิภาคไหนเนี่ยมีไอเดียแบบนี้หรือเปล่าคือจริงๆอย่างเวลาเราขึ้นทางด่วนที่ประเทศไทยอย่างเงี้ย มันก็มีจุด บางทีนะที่แบบ ที่มันต้อง เหมือนชะลอรถอะค่ะกระทันหันน่ะเช่นตอนแรกขับชิวๆใช่ป่ะแล้วพอจะชะลอเราก็เหยียบเบรก แล้วมันก็จะมีจุดเราก็จะต้องแบบมองไปที่กระจกหลังกระจกเขาเรียกอะไรกระจกมองหลังอะค่ะก็ต้องมองไปว่าแบบเฮ้ยรถคันหลังเขาจะรู้ไหมนะแล้วมันก็ตื่นเต้นจึกจักจึกจักว่าเขาจะรู้ไหมนะว่าเราชะลอแล้วอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า พอเราเจอไอเดียเนี้ยของเกาหลีเรารู้สึกว่าว้าวเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดีนะเพราะว่า เราไม่ต้องมีภาวะแบบใจตุ้มๆต่อมๆว่ารถคันหลังเขาจะรู้ไหมว่าเราชะลอ นะคะเพราะฉะนั้นการเปิดไฟกระพริบที่นี่ก็ก็ว้าวอ่ะเออเราชอบเราชอบอืม นะคะโอเคก็เดี๋ยววันนี้มาเล่าแค่ไฟกระพริบก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเมาเรื่องอื่นละกันช่วงนี้นะบังเอิญว่าออกนอกสถานที่นะคะก็อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไม่มีเพลงไม่มีตัวอักษรตึดึงขึ้นมาแต่ว่าถ้า ถ้ามีเวลาทำซับไตเติลเดี๋ยวจะมาทำให้ตามหลังนะคะโอเค แค่นี้ละค่ะทุกคนเมาเสร็จละบ๊ายบายค่ะ